ในบทวิเคราะห์นี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ในวันที่ราคาทองคำพุ่งทะยานทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์เนี่ย เทรดเดอร์มืออาชีพเขาคิดอะไรกันอยู่ แล้วพวกเขาวางแผนรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไง นี่แหละครับคำถามสำคัญเลย เพราะว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นจริง ๆ ราคาทองคำเพิ่งจะทำจุดสูงสุดใหม่ แล้วคำถามคือ แล้วไงต่อล่ะ เอาละครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเทรดเดอร์เขาเตรียมตัวกันยังไงสำหรับการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ที่อาจจะตามมา โอเคครับ ก่อนที่เราจะวางแผนอะไรได้เนี่ย เราต้องเข้าใจภาพรวมกันก่อน เหมือนกับจะวางแผนรบ ก็ต้องสำรวจสนามรบให้ดี มาดูกันครับว่าตอนเนี้ยตลาดทองคำเนี่ยมันมีพลังอะไรที่ขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังกันแน่ ดูตัวเลขนี้สิครับ ไม่ธรรมดาเลยนะ แค่ในปี สองพันยี่สิบห้า ปีเดียว ราคาทองคำพุ่งขึ้นมาแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือการปรับตัวขึ้นรายปีที่แรงที่สุดเลยนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โน่นเลย และล่าสุดก็เพิ่งปิดสัปดาห์ไปที่ราคา สี่พันห้าร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ เป็นสถิติสูงสุดใหม่เอี่ยมเลยครับ คือการพุ่งขึ้นขนาดนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนครับ แต่มันเกิดจากหลาย ๆ ปัจจัยที่มาเจอกันพอดีเป๊ะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความไม่แน่นอนของโลก ที่ทำให้คนหันมาหาสินทรัพย์ปลอดภัย ไหนจะเรื่องความคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ย แถมธนาคารกลางทั่วโลกก็ยังแห่เข้ามาซื้อทองคำกันอีก ทั้งหมดนี้นะครับ คือแรงส่งชั้นดีเลย เอาล่ะ พอเราเห็นภาพใหญ่แล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปของเทรดเดอร์มืออาชีพเลยก็คือ การซูมเข้ามาดูรายละเอียด พวกเขาจะเริ่มสิ่งที่เรียกว่าการสร้างแผนที่ของตลาด เพื่อหาเลยว่าโซนไหน ราคาไหนที่มันสำคัญและต้องจับตาดูเป็นพิเศษ ตารางนี้แหละครับ คือแผนที่การรบของเรา มันจะบอกจุดยุทธศาสตร์สำคัญเอาไว้หมดเลย เรามีแนวรับ หรือโซนที่คาดว่าจะมีแรงซื้อเข้ามาดันราคาไว้ มีแนวต้านหรือเพดานที่ราคามักจะผ่านไปได้ยาก แล้วก็มีจุด pivot ที่เป็นเหมือนจุดกึ่งกลางของวัน ตัวเลขพวกนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ นะครับ แต่มันคือโซนที่แรงซื้อกับแรงขายจะมาสู้กันอย่างดุเดือดเลย แล้วในแผนที่นี้เนี่ยมันก็จะมีเขตอันตราย หรือกับดักซ่อนอยู่ด้วยนะครับ เขาเรียกว่า liquidity pool มันคือบริเวณที่เทรดเดอร์รายย่อยส่วนใหญ่ มักจะไปตั้งจุดตัดขาดทุน หรือ stop loss กันเยอะๆ ซึ่งก็คือแถวแถวๆเหนือ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ กับใต้ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นั่นเอง จุดพวกนี้แหละครับที่เป็นเป้าหมายของรายใหญ่ หรือที่เขาเรียกกันว่า smart money ที่จะเข้ามาลากราคาเพื่อกวาด stop loss ของรายย่อยให้เรียบ เอาละครับ พอเรามีทั้งภาพใหญ่ มีทั้งแผนที่อยู่ในมือแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาวางแผนการเล่นที่ชัดเจนกันแล้ว จากการวิเคราะห์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันทำให้เรามองเห็นสถานการณ์หลักๆ ได้ สอง รูปแบบที่สามารถเอาไปปรับใช้ได้จริง กลยุทธ์หลักๆ จะมีอยู่ สอง แผนนะครับ แผนแรกเนี่ยเป็นแผนหลักเลย คือมีความเป็นไปได้สูงกว่า นั่นก็คือการ buy on dips หรือการรอให้ราคามันย่อตัวลงมาที่แนวรับสำคัญ แล้วค่อยเข้าซื้อตามเทรนด์เดิม ส่วนอีกแผนเป็นแผนรองที่ต้องบอกว่าเสี่ยงกว่า นั่นก็คือการ sell at the top หรือการหาจังหวะขายสวนลงมา เมื่อราคาขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดแล้วเริ่มหมดแรง มาดูรายละเอียดของแผนหลัก หรือแผนซื้อกันครับ จะเห็นเลยว่าทุกอย่างมันชัดเจนมาก มีโซนที่จะเข้าซื้อที่แน่นอน มีจุด stop loss ที่ชัดเจนเพื่อจำกัดความเสี่ยง ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เราคิด และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ มีเป้าหมายทำกำไรหลายระดับเลยครับ เพื่อให้เราทยอยปิดทำกำไรไปเรื่อยๆ ตามทาง ซึ่งนี่ก็คือการบริหารความเสี่ยงอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่เทรดเดอร์มืออาชีพเนี่ย เขาจะไม่กระโดดเข้าเทรดทันทีที่ราคาลงมาถึงโซนนะครับ ไม่เลย พวกเขาจะใจเย็นรอสัญญาณยืนยันก่อนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการรอดูรูปแบบแท่งเทียนสวยๆ รอสัญญาณจาก indicator หรือดูว่ามีปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่า ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าแรงซื้อมันกลับมาจริง ๆ แล้วนะ ส่วนแผนรองหรือแผนขายสวนเทรนด์เนี่ย ต้องบอกเลยว่าความเสี่ยงมันสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัด เพราะมันคือการเดิมพันว่าเทรนด์ขาขึ้นที่แข็งแกร่งมาตลอดเนี่ยจะมาหมดแรงเอาตรงนี้ เพราะฉะนั้นการเล่นแผนนี้เทรดเดอร์จะลดขนาดการเทรดลง แล้วก็ตั้งเป้าหมายทำกำไรแค่สั้นๆ เท่านั้นเองครับกะว่าจะเก็บกำไรจากแรงเทขายของคนที่ซื้อมาก่อนหน้าเฉยๆ แน่นอนครับว่า แผนที่ดีแค่ไหน ก็ต้องเตรียมรับมือกับตัวแปรที่เราควบคุมไม่ได้ด้วย และในโลกการเงินเนี่ย ตัวแปรที่ทรงพลังที่สุดที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ในพริบตา ก็คือข่าวเศรษฐกิจสำคัญสำคัญนี่แหละครับ อย่างในสัปดาห์นี้เนี่ยทุกสายตาในตลาดการเงินจะจับจ้องไปที่เวลาสามทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราเลยครับ เพราะมันคือเวลาที่รายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ หรือ FOMC จะประกาศออกมา รายงานฉบับนี้จะบอกใบ้ถึงมุมมองของกรรมการแต่ละคนที่มีต่อทิศทางดอกเบี้ยในอนาคต ซึ่งแน่นอนว่ามันสามารถพลิกทิศทางตลาดได้เลย แล้วสไลด์นี้ก็สรุปผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ไว้ชัดเจนมากเลยค่ะ คือถ้าท่าทีของธนาคารกลางออกมาเป็นแบบ dovish ที่แปลว่าดูผ่อนคลายเหมือนนกพิราบ แบบนี้ก็จะส่งผลดีต่อราคาทองคำ แต่ถ้าท่าทีออกมาเป็นแบบ hawkish ที่แปลว่าดุดันเหมือนเหยี่ยว แบบนี้ก็อาจจะทำให้คนเทขายทองคำกันอย่างหนักเลยก็ได้ เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนที่ต้องบอกว่าสำคัญที่สุดแล้วของแผนการเทรดทั้งหมด มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราจะทำกำไรได้เท่าไหร่หรอกนะครับ แต่มันคือเรื่องที่ว่าเราเตรียมพร้อมที่จะเสีย หรือจำกัดความเสียหายได้ดีแค่ไหนต่างหาก หัวใจของการบริหารความเสี่ยงเลยก็คือ ขนาดของการเทรดครับ มันมีกฎเหล็กของมืออาชีพเลยนะ ว่าต่อให้เราจะมั่นใจในการเทรดครั้งนั้นมากแค่ไหนก็ตาม ห้ามเสี่ยงเกิน สองเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนทั้งหมดเด็ดขาด เพราะการขาดทุนหนักๆแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันอาจจะทำให้เราต้องออกจากเกมไปเลยก็ได้ และนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่แยกมืออาชีพออกจากมือใหม่เลยครับ นั่นก็คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ไม่ควรเทรด บางครั้งเนี่ยการเทรดที่ดีที่สุดก็คือการนั่งเฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย การมีวินัยพอที่จะอดทนรอจังหวะที่มันใช่จริงๆเนี่ยแหละครับ คือทักษะที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลย ผมว่าประโยคนี้มันสรุปแนวคิดของมืออาชีพได้ดีที่สุดแล้วครับ คือหน้าที่หลักของเทรดเดอร์ไม่ใช่การทำกำไร แต่คือการปกป้องเงินทุนของตัวเองให้ได้ก่อน เพื่อที่เราจะสามารถยืนหยัดอยู่ในเกมนี้ต่อไปได้ในระยะยาว และทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราได้ข้อคิดสุดท้ายครับว่า การวางแผนที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่การพยายามทำนายอนาคตให้ถูกเป๊ะๆหรอกนะครับ แต่มันคือการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วลองกลับมาทบทวนดูครับว่า แผนของเราตอนนี้ล่ะ พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์แล้วหรือยัง